insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พลังประชารัฐ ลงดาบพิเชษฐ จับมือฝ่ายค้าน ตัดสิทธิ์นั่งกมธ.ไล่พ้นลายกลุ่ม ห้ามใช้โลโก้ ห้องประชุมพรรค หก เดือน ไพบูลย์แจงเหตุไม่ขับพ้นพรรค เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พรรคพลังประชารัฐ นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรค และประธานประชุมคณะกรรมการกฎหมาย และข้อบังคับพรรค เพื่อพิจารณากรณีนายพิเชษฐ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อ ให้สัมภาษณ์หลายครั้ง ในลักษณะทำให้พรรค และสมาชิกพรรคเสียหาย อาจเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับพรรค ในส่วนหน้าที่และความรับผิดชอบของสมาชิกที่ต้องมีต่อพรรค และอาจฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมของสมาชิกพรรค ขณะที่นายพิเชษฐ์ไม่ได้มาชี้แจง โดยที่ประชุมใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกา นายไพบูลย์ให้สัมภาษณ์ว่า นายพิเชษฐ์ในฐานะสมาชิกพรรคได้จัดตั้งกลุ่มการเมือง ใช้ชื่อกลุ่ม สิบหก เคลื่อนไหวการเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพรรค และตามคำสั่งหัวหน้าพรรคที่ไม่ให้สมาชิกพรรคตั้งกลุ่มการเมืองขึ้น เพราะจะทำลายเอกภาพของพรรค และใช้สถานะการเป็นสมาชิกพรรคไปร่วมประชุมกับคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน และ สี่ พฤษภาคม เพื่อเตรียมเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะยื่นไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีที่สังกัดพรรคพลังประชารัฐ การกระทำของนายพิเชษฐ์จึงเป็นการสนับสนุนพรรคเพื่อไทย และตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับพรรคพลังประชารัฐ ด้วยเหตุนี้นายพิเชษฐ์จึงฝ่าฝืนข้อบังคับของพรรคหลายข้อนอกจากนี้นายพิเชษฐ์ได้โทรศัพท์คุยกับนายทักษิณชินวัตร ซึ่งหลบหนีหมายจับในคดีศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก และตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับพรรค ดังนั้นการกระทำของนายพิเชษฐ์จึงเป็นการกระทำตามอำเภอใจ ไม่มีสำนึกร่วมรับผิดชอบต่อเสถียรภาพของพรรค ไม่มีสำนึกในอุดมการณ์ของพรรค การตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับพรรคทำให้สังคมและบุคคลภายนอกเข้าใจผิด และตำหนิติเตียนพรรค ทำให้พรรคเสียหาย และยังคบหาผู้ประพฤติผิดกฎหมาย การกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับพรรค ข้อที่ ห้าสิบหก วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสาม และไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของสมาชิกพรรคตามข้อบังคับ ข้อที่ หกส บสี่ หกสิบเก้า เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบหก นายไพบูลย์กล่าวว่าที่ประชุมจึงมีมติเห็นควรให้งดเว้นสิทธิ์ของนายพิเชษฐในฐานะสมาชิกพรรคที่พึงได้จากพรรคเป็นการชั่วคราว หก เดือน มีผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง สิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งให้เป็นกรรมาธิการหรือตำแหน่งอื่นในสัดส่วนของพรรค สอง สิทธิ์ร่วมกิจกรรม ร่วมประชุมหรือใช้ห้องประชุมพรรค และสิทธิ์รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ เช่น ในแอปพลิเคชันทางไลน์ของพรรค และ สาม สิทธิ์ในการใช้ชื่อ ตรา เครื่องหมาย สัญลักษณ์ของพรรค ในการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ทั้งนี้คณะกรรมการจะนำผลประชุมเสนอต่อผู้บริหารพรรคต่อไป ส่วนสาเหตุที่ไม่มีการขับพ้นพรรค นายไพบูลย์ระบุว่า เพราะเขาอยากให้เราขับออกจากพรรค ดังนั้นจึงไม่มีการขับให้พ้นพรรค ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ